นเพจเนาะสูว่ามาจาก
โอ้เฮ็ดหยังนะ
ลองชุดไง
ชุดไปทำอะไร
เอาก็วันที่30ไง
30ทำไม
เดินไป
เออก็รอดูกัน ผู้ใดว่าอยู่ผูกแขนฟ้าบ่ผูกว่าที่นี่
หลายคืน
ผูกแขนออนไลน์
ไปแค่อะไรบ่
ผูกได้แบบนี้
อืมสวยจัง
สวยสวยเหมือนวันแรกที่เจอไหม
ชุดไหม
โอ้ยอีหมา
เอา
เห็นจ้าว่า
อีอ่อยมันก็บอกว่ามันแท้ ไปที่สุด
ว่ามวนจังไหนน่ะมันมาอันสุดสวยคนบ่สวยนี่แม่
เอาท่านในว่าคนบ่สวยอยู่
เอามาสุดสวยไหม อย่าลืมชุดให้ลูกสาวหนูด้วยนะ
ปาด
น้ำอิง
ว่าที่เจ้าสาวตี
อย่ามาแซวยังเขินอยู่
เอ้าไฟตกเหรอ
เรียนเชิญนะคะวันที่30เอาบุญบ้าน ทำบุญบ้าน รถแห่พงศกรรับเชิญนกอายค่ะพ่อลูก บ่มาบ่ได้ตัวบังคับ แม่นสีงานอยู่ไสกะสร้างบังคับ
อืม
แม่นอีหลีน่ะบ่มาสิได้ตัดออกจากกองมรดก
ทาง
อันที่30เจอกันนะคะบ้านสาวอ๋อยเด้อ ผู้ใดคือจังมาบอกว่าสาวอ๋อย มาอยู่นำกันบ่มีมื้อแต่งมันต้องมีวันนี้แหละ วันที่30นี่แหละ
สวยจังเลย
สวยจังเลย
บ่แม่นชุดข้างหลังนะแม่
อีนิ้วนี่มึงว่อนให้กูด่า เอ้ยขนาดมาลองสูตรยังแต่งให้ขนาดนี้มั้ง วืออีหลี
ออยไม่ถ่ายพีเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
ไม่อยากถ่ายเหรอถ่ายสุรตีซาเอาสุดเดียวใส่สุรตีช่ำๆแล้วแต่ออยสิให้หน้าหน้าว่างแล้วมันก็จะมีผ้าผูกเอวดึง
จักบาท โอ้ มันคือผอแท้พี่
ก็ดึง เออ
คือผอแท้ อืม คิดอุ่มลุมอยู่แถวนี้
ถ่วงผู้นั้นถ่วงผู้นี้เด้อ
มันยัง มันก็คืออีหลีแหม
ฮะ
มันก็คืออีหลี ป๊าด
ปัดหยัง
รออีหลีว่ะลูก <laughs> ในหุ่นนี่สุดยอดเลยว่ะ รอเลยว่ะ
ได้ปะ
บ่พี่แหวอยู่ในหุ่น
กะว่า
เอ้ยเครื่องประดับที่เอาเขามาส่งมันคืออยู่ไส
อืม